เพื่อนๆว่าเราจะใช้อะไรแทนใบกะเพราได้บ้าง วันนี้เรามาทำแซงว่าผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้ากัน ครั้งแรกพริกกระเทียมเราสับหยาบๆนะสำหรับไข่เยี่ยวม้าปอกเปลือกทำความสะอาดพักไว้ก่อน จากนั้นจุดกระทะตั้งเตาใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย เอาพริกกระเทียมและไข่เยี่ยวม้าลงไปผัดๆพอให้ผิวดูกรอบพอง ก็ใช้ได้แล้วตักขึ้นพักไว้ มาถึงคำถามที่เราถามตะกี้เราจะใช้อะไรแทนใบกะเพราได้บ้างสำหรับที่นี่ Thai basil คือโหระพาจะไม่สามารถหาใบกะเพราจริงๆได้เหมือนที่ไทย วันนี้เราเลยใช้ใบโหระพาแทน หลังจากผัดหมูจนเกือบสุก เราปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วดำ ผงไก่ ผัดผัดคลุกๆ ให้เป็นรสชาติที่ชอบได้เลยนะ ตามด้วยแซงว่าพระเอกวันนี้คือใบโหระพา ผัดเบาๆแป๊บเดียวพี่เขาเหี่ยวไว ใส่ไข่เยี่ยวม้าที่หั่นแล้วลงไปผัดให้ซอสเคลือบแค่นี้ก็เรียบร้อย ดีน่าทานไหม เสิร์ฟพร้อมไข่ดาวเยิ้มๆก็พร้อมสวบโดยรวมเราว่าพอทดแทนกันได้นะ กลิ่นหอมใช้ได้เลยแหละ เพื่อนๆว่าผัดกะเพราควรใส่ผักอะไรบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย